สวัดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องพี่น้องเคยเห็นไหมครับจ้างไฟเขาสายลายคนสิบมาเคยเห็นเลยพข้าเจ้าที่เห็ดไฟเปลี่ยนเมืองเขาครับเมืองเอาเรื่องจะสิเปิดฟืด้นเปิดไฟ้เลยครับดีเด่นเลยอ่ะที่ ก็จะเลีลล้วได้แล้ครับจะแล้วดูแล้วจะลำไครับดด้จะแล้วตู้ Dim ond un o'r math ithaf, ond fe wnaeth wis Anfang ei gynnal.

ลแล้วเราสตาร์ไปแล้วหัวหอนเลยเกือบแห่เขาล้มเลยเยอะที่เต้นรกอคบอลเลยทำไมเราปี่เราเขาล้มบอลเนี่ยเตด